สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย เซียนซาอุพาโชค มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สินำเสนอแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุ มื้อวันที่ 4 ตุลาคม 2565 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุ หว่างมื้อวันศุกร์หั้น ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้เด่นไว้อยู่ที่ 258 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาก็ออก 959 ก็มาเข้าเลขเด่นของอาจารย์เซียนซาอุ 5 เนาะค่ะ เข้าแต่เลขเด่น เลขเจาะก็หลุดไปเนาะค่ะ มื้อวันที่ 4 นี่เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดเนาะค่ะ สิให้เข้าทุกมื้อมันก็คงสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา พี่น้องเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ แม่น้อยพารวยก็สิได้มีกำลังใจลงคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าบ่มีคนเบิ่งคนกดไลค์กดแชร์ให้ทางแม่น้อยพารวยกับอาจารย์เซียนซาอุพาโชค กะบ่มีกำลังใจสิเดินต่อเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเอฟซีท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วกะซอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้ชมคลิปใหม่ๆ ของแม่น้อยต่อไปเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อวันที่ 4 ตุลาคม 2565 ก็สิมี นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 4 ตุลาคม 2565 เซียนซาอุเพิ่นก็เด่นไว้ให้ 80 เพิ่นฟัน 0 เนาะค่ะ เพิ่นฟันไว้ให้วิ่งรูดอยู่ที่ 0 เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 03 06 53 81 84 14 นี่เนาะค่ะ ส่วนสามตัวก็สิมี 281 284 706 703 นี่เนาะค่ะ คือแนวทางลาวพัฒนาเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2565 พี่น้องเอฟซีมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง แม่น้อยก็เป็นเพียงสื่อกลางเด้อค่ะ เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ แม่น้อยก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง เอฟซีท่านใดมักก็จั่งค่อยจัด ขัดก็ผ่าน เฮาก็ลงให้สำหรับเอฟซีผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ผู้บ่มักบ่ชอบเฮาก็บ่เบิ่งบ่เล่น เฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบ เฮาก็เบิ่งเลขเด่น เลขเจาะของอาจารย์เซียนซาอุไปใส่กับอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นเนาะค่ะ ว่ามันสิเข้ากันบ่ เอฟซีมักบ่ ถ้ามักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้ กะเล่นกันไป ตัวละบาท 2 บาท ตัวละ 5 บาท พอได้ฟังเนาะค่ะ อย่าไปเล่นหลาย ลงทุนหลาย บ่ถืกมามันกะเสียใจ มันกะเครียดเนาะค่ะ เฮาเล่นหน่อยๆ พอได้ม่วน พอได้ฟังเนาะค่ะ บ่ถืกเฮาก็บ่เสียใจหลายเนาะค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขทุกตัว แม่น้อยก็เคยบอกมาตลอดเนาะค่ะ ว่ามันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดา เอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักก็ผ่านไป สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุขความเจริญ ถูกหวยรวยเงิน ถูกหวยลาวในวันที่ 4 นี้กันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮา สวัสดีค่ะ